วันนี้ SPU Showcase ของเราจะพาไปรู้จักกับนักแสดงนำจากภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่มีชื่อว่าธี่หยด เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญที่สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงเห็นแค่ทีเซอร์ก็ขนลุกกันแล้วเชียว น้องมิ้ม รัตนวดีวงศ์ทอง สาวน้อยผู้น่ารัก ผู้ที่มีรอยยิ้มหวาน ที่ใครเห็นเป็นต้องหลงรักอย่างแน่นอน ซึ่งนอกจากน้องจะน่ารักแล้ว น้องก็ยังเก่งมากๆอีกด้วย เพราะว่าน้องเป็นเด็กทุนตัวจริงจากคณะนิติศาสตร์ SPU เรา ถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักกับน้องมิ้มกันเลย
สวัสดีค่ะ มิมรัตนาวดีวงศ์ทองนะคะ รับบทเป็นแยมค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ มาสัมภาษณ์ของมหาลัยค่ะ นึกว่ากำลังอัดรายการอยู่ <coughs> สวัสดีค่ะ มิมรัตนาวดีวงศ์ทองนะคะ จบจากโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยา 2 ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ คณะนิติศาสตร์ค่ะ ชั้นปีที่ 1 ค่ะ เห็นมิมทำงานหนักแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ เรื่องเรียนเนี่ยมิมไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะ เพราะว่ามิมนะคะสามารถคว้าโควต้าทุนตัวจริงของ SPU ได้อีกด้วยค่ะ เก่งไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ การทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยคือเราทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักค่ะ ส่วนเรียนนิติเนี่ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่หนูชอบ เพราะว่าหนูดูซีรีส์มาเยอะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกฎหมายนี่มันเท่ดีนะ แบบในซีรีส์ทำไมเขาเท่กันจัง ก็เลยงั้นลองไปเรียนพิเศษดู ก็เลยขอคุณแม่ค่ะ แม่ก็เลยบอกว่าถ้าชอบก็เรียนนิติก็ได้นะ หนูก็เลยวางแผนไว้ว่าจบมาเนี่ยอาจจะเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมาย แล้วก็อาจจะทำงานวงการบันเทิงไปด้วยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือแบกประมวลค่ะ ต้องแบกประมวลขึ้น BTS นะคะ แล้วก็แบกประมวลมาในห้องค่ะ และที่สำคัญนะคะ พอเรานะคะเรียนในห้องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมาทบทวนค่ะ แล้วก็จดเลคเชอร์นะคะ แล้วก็ฟังที่อาจารย์สอนย้อนหลังก็ได้ค่ะ เพราะว่าที่ SPU มีแบบว่าบันทึกคลิปไว้ให้เรา เราก็สามารถเรียนย้อนหลังได้ เด็กนิติก็เลยต้องอ่านหนังสือ แล้วก็ทบทวนที่อาจารย์สอนค่ะ จริงๆแล้วนะคะ หนูก็เดินแบบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ก็คือจะเป็นของพารากอนค่ะ ที่แบบว่าเด็กน้อยอย่างหนูชอบไปกันนะคะ ก็คือตอนนั้นก็เลยเริ่ม cast โฆษณามาเรื่อยๆค่ะ พอ cast โฆษณามาเรื่อยๆก็ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ ก็สู้กับคุณแม่ไปค่ะ ก็พอมาจุดหนึ่งนะคะ เรื่องแรกของหนูก็คือวุ่นนักรักเต็มบ้านค่ะ เป็นซีรีส์แรกที่หนูเล่นเลยนะคะ ตอนนั้นก็ยังแบบพูดไม่ค่อยชัดมากเลย <laughs> อุ๊ยอย่าไปย้อนดูกันนะคะ เขินค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ มีอีกตอนหนึ่งนะคะที่พอเริ่มมีคนรู้จักบ้างก็คือช่วงที่เล่นวาสนารักค่ะที่รับบทเป็นพรรณษาค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็หายไป2ปีเพราะว่าจัดฟันด้วยก็แล้วก็แบบเรียนด้วยเพราะว่าอยากเข้าคณะนิติก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะอ่านหนังสือเยอะแล้วพอกลับมารอบนี้ก็คือในรอบ2ปีก็เลยได้เล่นภาพยนตร์เรื่องธี่หยดค่ะตอนนี้ก็กลับมาแล้วค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะหนูเองรู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็เป็นหนังผีด้วยตอนที่ได้บทมาครั้งแรกนะคะที่ไปแคสครั้งแรกก็คือ อุ๊ยอยากได้บทนี้อยากได้มากกรี๊ดไม่เป็นค่ะตอนนั้นมันต้องมีแบบกรี๊ดด้วยอะไรด้วยหนูก็เลยทำการเปิดเพลงค่ะแล้วก็กรี๊ดในห้องค่ะว่าเรากรี๊ดเสียงดังเท่าไหนนะคะแล้วก็ สรุปก็เลยได้ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะก็ธี่หยดของเรานะคะด้วยความที่เป็นบรรยากาศณตอนนั้นนะคะแล้วก็ด้วย detail ต่างๆที่พวกเรานะคะในภาพยนตร์เนี่ยแบบตั้งใจทำกันบวกกับความครบรสนะคะแน่นอนว่าคนที่ไปดูเนี่ยต้องได้ทุกรสแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นหลอนเศร้าหรือว่าในเรื่องของครอบครัวรับรองว่าคนที่ไปดูนะคะต้องได้ข้อคิดอะไรกลับมาเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะ สำหรับตัวหนูเองนะคะก็คือเวลาเรียนเนี่ยหนูจะเป็นคนเต็มที่อยู่แล้วอย่างที่บอกก็คือที่ sripatum ก็คือจะมีระบบแบบ e-learning ค่ะก็เลยได้ดูย้อนหลังได้แล้วก็จดย้อนหลังได้ด้วยค่ะก็เลยได้เหมือนทบทวนความรู้ไปด้วยค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูโชคดีมากๆเลยนะคะที่ได้เรียนที่ sripatum นะคะเพราะว่า sripatum เนี่ยให้โอกาสพวกเราทุกคนนะคะได้เรียนข้ามคณะหรือว่าที่เรียกว่าเรียนข้ามศาสตร์นั่นเองค่ะเรียนข้ามศาสตร์คืออะไรอย่างที่ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะเรานะคะสามารถเรียนในสิ่งที่เราชอบแล้วก็เผื่อเรานะคะอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าชอบอะไรนอกจากนี้นะคะเราก็สามารถเพิ่มความรู้ของเราได้นอกจากเราจะได้เรียนในสิ่งที่เราชอบแล้วเรายังสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อีกด้วยนะคะเพื่อเพิ่ม skill ของเรานั่นเองค่ะต้องขอบคุณ sripatum จริงๆค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากเป็นเด็กทุนตัวจริงนะคะอย่างแรกที่ต้องเตรียมเลยนะคะก็คือความสามารถค่ะเพราะว่าเรานะคะต้องโชว์ของของเรานะคะมีดีอะไรหรือว่ามี skill อะไรมีของอะไรนะคะโชว์ให้กรรมการแล้วก็คนอื่นๆดูเลยค่ะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจเป็นเด็กทุนตัวจริงนะคะแอบกระซิบว่าตอนนี้มีช่วงเดือนพฤศจิกนะคะสำหรับเด็ก67นะคะทุกคนก็มาสมัครกันเยอะๆนะคะมาเป็นส่วนหนึ่งของ sripatum กันนะคะ BTS ค่ะเพราะว่ามหาวิทยาลัยของเรานะคะติด BTS เลยค่ะทุกคนก็คือสามารถลงที่สถานีบางบัวได้เลยนะคะเดินลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ถึงแล้วค่ะสะดวกเดินทางง่ายต้อง SPU เลยค่ะ ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องธี่หยดด้วยนะคะ 26 ตุลานี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ มีทั้งระบบธรรมดานะคะ แล้วก็ IMAX ค่ะ ก็ IMAX นะคะจะรับรองว่าได้ทั้งภาพแล้วก็เสียงแน่นอนค่ะ เผื่อใครนะคะ อยากได้ยินเสียงธี่หยดชัดๆนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม IG ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนนะคะ คงรู้จักมิมกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้มิมแล้วก็ฝากเอ็นดูมิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมิมต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยศรีปทุมมากๆเลยนะคะ มหาวิทยาลัยรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็สำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ที่ support พวกเราทุกคนนะคะ ให้พวกเราทุกคนนะคะ กล้าทำในสิ่งที่อยากทำแล้วก็ให้พวกเราทุกคนนะคะ วิ่งตามความฝันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
Hey, I believe in you, I know you can do this. อย่าเพิ่งกลัวไปก่อนประสบการณ์จะสั่งและสอน ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิด ชีวิตมีพรุ่งนี้ baby อย่าเพิ่งเตลิด มันจะเป็นยังไงอยากให้เธอลองดูแต่ยังไม่ลองก็คงไม่รู้